สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่เจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่หกนะครับวันที่หกหวยฮานอยเฉียดไปเฉียดมานะครับ เฉียดไปเฉียดมาวัน วันที่หกยังไม่เข้าตรงๆนะครับแต่ว่าเฉียดนะครับหกศูนย์ ให้หกหนึ่งออกหกศูนย์ ให้หก ให้หนึ่งสี่ออกห้าหนึ่ง แปดสาม แต่มา มาปังที่หวยลาวนะครับวันที่หกนะครับ หวยลาวเข้าทุกแผลเลยนะครับเข้าทุกแผล ถ้าจะเป็นหกตัวนะครับก็เข้าสามหกนะครับ เต็มๆนะครับถ้าเล่นหกตัวนะครับถ้าเล่นสี่ตัวนะครับเข้าล่างสองเก้านะครับ เข้าบนศูนย์ศูนย์นะครับ บอกเลยนะครับลาวเข้าทุกแผลนะครับวันที่หกนะครับ หวยลาวเพิ่งออกนะครับผมก็เลยมานั่งทำคลิปหวยฮานอยกับหวยลาวต่อนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด งวดต่อไปนะครับผม สมาชิกหวยลาวถูกกันมากนะครับถูกกันเยอะนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับไปดูได้ที่ช่อง วาย โอ สามศูนย์ นะครับช่องหลักผมนะครับผมช่องหวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ เข้าทุกแผลนะครับวันนี้นะครับ ดีใจมากครับวันนี้ หวยลาวเข้าเต็มๆนะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เรามาดูหวยฮานอยงวดวันจันทร์วันที่เจ็ดนะครับ ซึ่งผมคำนวณไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับผม วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ด เป็น สูตรสองตัวตรงนะครับ ไปกับ บนบวกล่าง มาดูที่นอย พิเศษ นอยพิเศษก็จะมี ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ แปดหนึ่ง หนึ่งแปด ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นหนึ่งวิ่งศูนย์ นอยปกติ จะมีหนึ่งสอง สองหนึ่ง แปดหก หกแปด เลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นแปดวิ่งสอง นอย วี ไอ พี มีแปดศูนย์ ศูนย์แปด สองสาม สามสอง เลขเด่นเลขวิ่งนะครับเด่นศูนย์วิ่งสาม เด่นศูนย์วิ่งสามนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับไปสับมานะครับแต่ก็อยู่ในต้น เลข ทุกตัวอยู่ตรงนี้นะครับ เผื่อใครที่ยังไม่มีเลขชอบอยู่ตรงนี้นะครับ บางวันก็ออกแบบเฉียดๆนะครับ เหมือนสองศูนย์ก็ออกสองหนึ่งแบบนี้นะครับ แปดหกออกแปดห้าแบบนี้นะครับให้สามสอง ออกสามสามแบบนี้นะครับ เอาไปพิจารณาด้วยนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ